ครับ ก็โอเคครับ สวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเรื่อง อินทิกรัลหลายชั้น Multiple Integrate นะครับ เสนอ ดร.สืบกุล กาญจนสุขนะครับ จัดทำโดยผมนายศิริศักดิ์สุขมาก รหัสนิสิต หกสองสองศูนย์ห้าแปดสามหก ครับ รายวิชานี้เป็นรายวิชา Material Method รหัสวิชา สองสี่หนึ่งสามสองห้า ครับ เซกหนึ่ง เทอมที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ต่อมานะครับ ผมก็ได้หัวข้อ สี่จุดแปด นะครับ Multiple Integrate นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายงาน Report โดยการสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ถ้าตัวอย่างการใช้งานก็สแกน คิว อาร์ Code ฝั่งขวามือได้เลยนะครับ การใช้งาน Excel ในการคำนวณครับ ต่อมาเราก็จะมาดู หัวข้อที่เราได้เป็นเทคนิคที่ใช้ในการประมาณค่าของอินทิกรัลหลายตัว เพื่อพิจารณาอินทิกรัลคู่ครับ ความหมายของ Multiple Integrate หรือปริพันธ์หลายตัวนะครับ คือการอินทิเกรตสำหรับฟังก์ชันหลายตัวแปร มีตัวแปรหลายตัว แต่สามารถอินทิเกรตได้ทีละตัวครับ ก็คือกล่าวโดยสรุปก็คือการอินทิเกรตหลายตัวโดยกำหนดทำแต่ละตัวแปรจนครบตัวแปรครับ วิธีที่ผมได้ศึกษาในหัวข้อนี้ก็จะมี วิธีที่หนึ่งของ Simpson Rule Simpson Double Integral เป็นวิธีการประมาณค่าอินทิเกรตนะครับ วิธีที่สองก็จะเป็นของ Gaussian Quadrature เป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเกาส์นะครับ ผมก็ได้ยกตัวอย่างลอการิทึม สี่จุดสี่ โดยให้ n เท่ากับ สอง และ m เท่ากับ สี่ เพื่อประมาณค่าอินทิกรัลคู่ต่อไปนี้ และเปรียบเทียบผลลัพธ์ที่ได้คำตอบที่แน่นอนครับ เราไปดู Excel กันเลยครับ Excel ของผมนะครับ ผมก็ได้กำหนดโจทย์มาคือ fx คืออินทิกรัลตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง ถึง สอง ไปจนถึงช่วงอินทิกรัล หนึ่งจุดศูนย์ ถึง ห้า ครับ ของ ln สอง x บวก y dy dx ครับ ก่อนอื่นเลยครับ เราก็จะมาเขียนค่า ค่า m ก่อนครับ ค่า m คือจากโจทย์กำหนดให้ก็คือเท่ากับ สี่ และ n คือเท่ากับ สอง นะครับ ครับ ต่อมามาดูค่า h กันครับ ค่า h คือค่า ค่า x นะครับ ก็ได้จากช่วงของช่วง b ลบ a หารด้วยค่า ค่า m ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองลบหนึ่งจุดสอง หาร สี่ ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ต่อมาก็เรามาดูค่า k คือค่า y นะครับ เราก็ได้จากค่า c เอ้ย ขอโทษครับ ค่า d ลบ c ครับ หารด้วย สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ออกมาอย่างนี้ครับ ต่อมามาดูที่ xi yi กันนะครับ xi yi นะครับ นี่ก็จะได้จากค่าต่ำสุดของค่า x นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง นะครับ ต่อมาค่าต่อไปเราก็จะได้จากการเอามาบวกกับค่า h ครับ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆก็จะมีค่าดังนี้ครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด และก็ สอง ครับ ต่อมามาดูค่า yi กันครับ ค่า yi ก็เป็นค่าต่ำสุดที่ y ก็คือ หนึ่ง นะครับ ตัวต่อมาเราก็จะได้จาก หนึ่ง บวก k ครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า ตามลำดับนะครับ ครับ ต่อมาเราก็จะมาดูจากสูตรของซิมสันรูเราจะเขียนได้ว่าดังนี้นะครับ อินทิกรัลของเราจากโจทย์นะครับ อินทิกรัล หนึ่งจุดสอง ถึง สอง ไปจนถึงช่วงอินทิกรัล หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า ของ ln สอง x บวก y dy dx ก็จะมีค่าประมาณ เท่ากับ h คูณ k ส่วน เก้า ครับ เราก็จะแทนค่าไปเลยนะครับ h ที่เราหาได้ก็คือ ศูนย์จุดสอง k คือ ศูนย์จุดสองห้า ส่วน เก้า ครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ ต่อไปเป็น sum นะครับ sum ของ i เท่ากับศูนย์ถึงสี่ ก็คือค่านี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ sum เท่ากับ i ศูนย์ถึงสองครับ sum อันนี้ก็เป็นค่า y ศูนย์ y หนึ่ง y สองครับ ก็จะได้ดังนี้ ต่อมา เราได้หาไว้แล้วครับ h คูณ k หารด้วยเก้านะครับ ก็จะมีค่าออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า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 หก ครับ ต่อมาเราก็จะมาดูใน ตรงนี้นะครับ ตารางนี้ ตารางนี้เราได้กำหนดช่วงขึ้นมาคือ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นแกน x ส่วน y ก็จะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ เราก็จะทำการคูณกันมาไปเรื่อยๆครับ หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งคูณสี่ก็ได้สี่ หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งครับ ต่อมาเป็น สี่คูณหนึ่งก็ได้สี่ครับ สี่คูณสี่ก็ได้สิบหกครับ ต่อมา สี่คูณหนึ่งก็ได้สี่ครับ ตัวอย่างก็คือ สองคูณสี่ก็ได้แปดครับ คิดไปเรื่อยๆก็จะได้ค่าออกมาเป็นดังนี้ครับ ต่อละต่อมานะครับ เราก็มาดูค่า f x i y ศูนย์ครับ f x i y ศูนย์ตัวแรกก็คือ จากสมการที่เรากำหนดนะครับ เราก็จะเขียนได้ดังนี้ครับ ครับ ดังนี้ เราก็จะไล่คูณลงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็สามารถเลื่อนลงมาได้ครับ เราก็จะได้คำตอบ ต่อมาแล้วก็ไปดูตัวที่สามครับ จี สาม ต่อต่อไปเราก็ไปดูที่ จี สี่ ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะได้คำตอบดังนี้นะครับ เมื่อได้ตัวนี้แล้ว เราก็มาคิดหาสมการนี้ เราก็จะได้ออกมาเป็น f prime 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 ครับ ของ x x มีค่าคือตามสูตรนี้เลยครับ ลบหกหารสองคูณ x บวก y กำลังสี่ครับ และตัวต่อมาก็ f prime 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 y x ก็จะได้เท่ากับลบเก้าสิบหกหารสองคูณ x บวกสอง y ยกกำลังสี่ครับ เราก็จะมาแทนค่าครับ หาคำตอบของอันนี้นะครับ ก็ได้จากการแทนค่าในตัวนี้ครับ แทนสูตร จี เก้า นี่นะครับ คือแทนตามสูตรนี้เลยครับ ตัวนี้เราได้มาแล้วคืออันนี้ แล้วเราก็มาคูณกับ sum ทั้งหมดของตัวนี้ครับในตาราง เราก็ไล่ไปเรื่อยจะได้คำตอบออกมาเป็นดังนี้ครับ ศูนย์จุดห้าแปดห้าศูนย์เก้าเจ็ด แต่ค่า error max เราก็แทนสูตรตามสูตรนี้เลยครับ โอ้โทษครับ แทนสูตรตามสูตรนี้ ก็จะได้ว่า ดี แปด ลบ ดี หก เป็นค่า h ลบ k นะครับ แล้วก็คูณด้วย ดี เก้า ลบ ดี เจ็ด นะครับ mh แล้วก็ nk นะครับ คือค่า xy และหารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณกันตามสูตรนี้เลยครับ บี แปด กำลังสี่คูณหกไล่ไปก็จะได้คำตอบออกมาเป็น error max นะครับ หกจุดสามเก้าห้าหก e ลบศูนย์หก นะครับ ประมาณนี้ครับ เป็นค่า ค่ามันอาจจะ error หน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นของวิธีของซิมสันนะครับ ส่วนตัวรูปภาพนี้ก็จะเป็นตารางจากการคิดมานะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาดูวิธีของเกาเซียน เกาเซียนผมก็ได้ยกตัวอย่างของโจทย์เดิมมาครับ ก็คืออินทิกรัล หนึ่งจุดสอง ถึง สองจุดศูนย์ ไปจนถึงช่วงอินทิกรัล หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า ของ ln สอง x บวก y dy dx ครับ หลักการของเกาเซียนนะครับ เราก็กำหนดช่วงนะครับ ให้ n เท่ากับ สาม ช่วงที่เขากำหนดมาจากโจทย์ก็จะได้ค่า x คือช่วง หนึ่งจุดสอง ถึง สอง กับ หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า ครับ ช่วง u นะครับ และ v ก็กำหนดเป็นลบหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาหาค่าของ u นะครับ u แล้วก็แทนค่าตามสูตรเลยครับ เราก็จะได้ดังนี้ u เท่ากับ หนึ่ง คือค่านี้ครับ ส่วน สอง จุดศูนย์ลบหนึ่งจุดสองคูณกับสอง สอง x ลบหนึ่งจุดสองลบสองจุดศูนย์นะครับ เราก็จะย้ายข้างสมการออกมาก็จะได้เป็น x มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ u บวก หนึ่งจุดหก ครับ ต่อมาครับ เป็นค่า v ก็คือเท่ากับแทนค่าเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เป็นแก้สมการออกมาให้เหลือ y เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า v บวก สองจุดเก้าศูนย์ ครับ ก็ได้ดังนี้ครับ ต่อมาเรามาแทนค่า ช่วงครับ หาช่วง ก็จะได้ดังนี้ b ลบ a หารสองคูณ c ลบ d หารสองมีค่าออกมากับเท่ากับหนึ่งครับ หรือเราคิด คิดโดยการเขียนไม่ใช้โปรแกรมเราก็จะได้ออกมาคำตอบเท่านี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเขียนสมการ fuv โดยการแทนค่าเข้าไปครับ จากอันนี้คือค่าช่วง ศูนย์จุดหนึ่ง เราก็จะเปลี่ยนช่วงเป็นอินทิเกรตจากลบหนึ่งถึงหนึ่งไปจนถึงช่วงอินทิเกรตลบหนึ่งถึงหนึ่งครับ ของ ln ln ตัวนี้เราก็จะไม่ได้มาจากค่า x และค่า y ครับ ln ศูนย์จุดสี่ u บวก ศูนย์จุดสองห้า v บวก สี่จุดห้า สี่จุดห้า ก็คือตัวท้ายสองตัวนี้บวกกันครับ dv du ครับ ก็จะได้สมการออกมาดังนี้ครับ ต่อมาเราก็จะมาเทียบค่าช่วงที่เท่ากับสามครับ จากตารางค่าของเกาเซียนนะครับ เราก็ได้เอามาจากหนังสือเรียน ช่วงที่สามนะครับ ของ R นี่ครับ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ห้าเก้าหกสอง ครับ อันนี้ก็ประมาณได้ห้าครับ ได้มาจากตารางเลยครับ ตารางเราก็มาแทนสูตรนี้ครับ I ประมาณได้ว่า b ลบ c หารสอง b ลบ a หารสอง ซัมของ i เท่ากับหนึ่งถึง n ซัมของ j เท่ากับหนึ่งถึง n cj ci ไปจนถึงฟังก์ชันของ s i n j นะครับ แทนค่าออกมาจากสูตร ก็จะได้เป็นดังนี้ครับ sum i หนึ่ง i ศูนย์ ก็ได้ หนึ่งจุดสี่แปดห้าแปด ไล่ลงมา ต่อมา sum หนึ่งนะครับ สองจุดห้าสี่เก้าเจ็ดสี่เจ็ด นะครับ อันนี้ก็ได้ หนึ่งจุดห้าเก้าหนึ่งเจ็ดห้าสาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลรวมของ sum ทั้งหมดครับ ก็ใส่สูตรธรรมดา sum เจ็ดถึงเก้า ก็จะได้ออกมาเป็น ห้าจุดเจ็ดสองเจ็ดสามเก้าสี่ ครับ คำตอบสุดท้ายนะครับ เราก็จะได้จากการสมการดูสมการ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ค่า sum ที่เราหาได้ก็จะมีค่าเท่ากับตัวนี้ เอามาทำการคูณกันครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดห้าเจ็ดสองเจ็ดสามเก้าสามเจ็ดห้า ครับ ซึ่งทั้งสองวิธีนี้นะครับ เราจะดูคำตอบแล้วว่ามีการใกล้เคียงกันครับ ซึ่งสามารถทำแยกเป็นได้สองวิธีนะครับ เลือกทำได้ ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ